สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะกับหัวข้องานเงินโอกาสใหม่กำลังจะมาถึงหรือยังนะคะ มาเปิดไพ่เรื่องพลังงานการเงินการงานของคุณในเดือนนี้กันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปค่ะ กอง A มาค่ะ พลังงานของคุณ The World เฮ้ย เปลี่ยนงานแน่นอน กำลังจะไปเปลี่ยนงาน Nine of Pentacles ได้เงินดี The Empress โอ้ยในที่สุดก็เปิดไพ่ได้ดีบ้าง โอเค งานเงินโอกาสใหม่กำลังจะเข้ามาหรือยัง กำลังจะเข้ามา ใครที่ไปสัมภาษณ์ ใครที่ไปคุยงาน ใครที่ไป จะไปมูจะไปอะไรก็แล้วแต่เหอะนะ The World ออกมาตอนนี้พลังงานของคุณกำลังเปลี่ยนถ่ายเป็นพลังงานที่มันดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้สิ่งที่จะ กำลังหมุนในรอบตัวคุณเนี่ย ประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์ทำงานใดๆก็ตาม มันกำลังหมุนรอบตัวคุณและกำลังทำงานในจุดที่มันควรจะทำแล้วมันเป็นจุดที่ดีนะคะ Nine of Pentacles ออกมาตรงนี้บอกได้เลยว่าโอกาสใหม่ที่กำลังมามันมาพร้อมกับเงินจ้า ไม่ว่าคุณจะไปขอกู้ซื้อบ้าน ซื้อรถหรือทำอะไรก็แล้วแต่น่าจะเป็นบ้านด้วยนะ แล้วก็เปลี่ยนงานใหม่ เงินมันจะเข้ามามันจะดี แล้วมันจะทำให้คุณสามารถได้มีการเริ่มต้นใหม่ที่มันมั่นคงมากขึ้น บอกเลย The Empress ออกมาเป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ เป็นการ confirm เลยว่า กำลังจะเข้ามาแน่นอนนะจ๊ะ ตัวแม่ The Empress กำลังเข้ามา confirm ว่างานเงินหรือใดๆความสุขสำราญ การที่อาจจะเป็นตั้งครรภ์ก็ได้นะคะสำหรับคุณแม่ที่รอ baby มานะ บอกเลยว่าสิ่งที่เข้ามาเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์พูนสุข จะทำให้คุณเนี่ยได้รู้สึกเติมไฟในชีวิตตัวเองแบบใหม่แบบสับ แล้วปีหน้ามันคือฟ้าใหม่ของคุณเลย มันเป็นไพ่ที่ positive ทุกตัวเลยนะคะ ใครที่กำลังชีวิตมันหมุนลงเนี้ย มันกำลังจะหมุนขึ้น มันกำลังจะแบบสวิงขึ้นเป็น roller coaster เลยนะ จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเรียกได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นงานเงินตรงเนี้ย มันมา แล้วมันมาแบบมั่นคงถาวรแล้ว มันทำให้คุณเนี่ยมีความสุข happy ending อย่างที่แบบไม่เคยคิดมาก่อน เอ้ย ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนกอง A ไม่ต้องดูต่อแล้วไหม อ่ะ ขอไพ่ขยายเพิ่มนะคะ ว่าโอกาสที่เข้ามา we are oneness เอ้ย ใครที่เป็นสายดูความสัมพันธ์นะคะ รักกันปานจะกลืนกิน grab the higher opportunity เห็นไหม มันจะเป็นโอกาสที่เข้ามา แล้วถ้ามันเข้ามาหลายตัวนะ แม่หมอบอกเลยว่าจงเลือกโอกาสที่มันดูไกลตัว โอกาสที่ มันดูแบบเฮ้ยมันสูงเกินกว่าตัวเราจะทำได้หรือเปล่าจงเลือกอันนั้นค่ะไม่ว่ามันจะดูไกลมากห่างไกลแค่ไหนนะหรือคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะถ้าเขาดูสวยดูหล่อมากเกินกว่าที่เราเฮ้ยเกินเอื้อมจงเลือกคนนั้นค่ะบอกเลยนะจงเลือกคนนั้นเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่คุณจะได้ เติมเต็มเห็นไหมคุณเป็นกระต่ายน้อยอ่ะคุณไปหายีราฟเลยอ่ะใบสุดท้าย ดูซิ โอกาสใหม่ใกล้ฉัน be brave เห็นไหมแล้วก็จงมีความกล้าหาญนะดูสิคุณเป็นเด็กน้อยกับพ่อหมีตัวใหญ่อย่างเงี้ยจงมีความกล้าหาญนี่เห็นไหมเนี่ยจงฝันใหญ่นะคะแล้วก็ไปให้ถึงนะคะสำหรับคนกอง A นะโชคดีนะคะ กอง B มา โอ้โห โอ้โหโอกาสใหม่ โอกาสใหม่ หรือคนกอง B จะเป็นชายหนุ่ม ถ้าไม่ชายหนุ่มก็ต้องเป็นหญิงสาวที่ค่อนข้างห้าวนิดนึงนะจ๊ะแม่ อ่ะ Knight of Swords ตรงนี้นะบอกได้เลยว่าพลังงานของคุณตอนนี้กำลังที่จะแบบ ต่อสู้ฟาดฟันไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์นะแต่ถ้าวันนี้เราดูงานเงินโอกาสใหม่อ่ะคุณกำลังมองหาโอกาสใหม่แล้วไม่ได้แค่รอคุณเป็นคนที่วิ่งหาโอกาสนั้นด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะไป present งานจะไปสมัครงานจะไปสัมภาษณ์คุณน่ะเรียกได้ว่าไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณน่ะแสดงความเป็นตัวเองความมั่นใจความเป็นผู้นำคือคุณสามารถที่จะแบบ เรียกได้ว่าไม่รอโอกาสอะแต่วันนี้ก็คือเข้ามาเช็คพลังงานนิดนึงนะแล้วคุณจะโตไป King of Wands จ้าจาก Sword เป็น Wands ก็คือ คุณอาจจะได้รับโอกาส ที่ดีขึ้นโอกาสใหม่ใกล้ฉันกำลังจะเข้ามา ตอนนี้นะถ้าคุณกำลังรอการโปรโมทการหางานที่ใหม่อะไรก็ตามที่มันอยู่ใกล้ตัวหรือใช้ connection กับคนใกล้ตัวบอกได้เลยว่าอาจจะมีคนช่วยเหลือคุณแล้วคุณอาจจะต้องแบบแสดงความ เก่งแสดงความเชี่ยวชาญแสดงความเป็นตัวเองให้เขามั่นใจนะคะถ้าพ่อคนนี้มั่นใจแล้วทุกอย่างมันจะดีนะคะโอกาสใหม่ใกล้ฉันบอกเลยอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคนแก่กว่าคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าอาจจะเข้ามาช่วยเหลือหรือถ้าคุณเนี่ยมองหาตำแหน่งงานใหม่มันกำลังจะเข้ามาจ้า Queen of Pentacles นะคะตอนนี้คุณก็จะได้เฉิดฉายนะโอกาสใหม่ใกล้ฉันคุณจะได้รับโอกาสนั้นคุณจะได้เป็นคน โอบกอดโอกาสนั้นไว้ในใจในข้างกายนะคะ ตรงนี้ดูไม่ค่อยจะเป็นความรักนะจะเน้นเรื่องงานและเงินเป็นหลัก งานใหม่เงินดีบอกเลยเงินดีแล้วอาจจะต้องเป็นงานที่จะต้องใช้การพูดเป็นหลัก ใช้การเดินทางไหมหรอคือคุณเป็นคนชอบเดินทางอยู่แล้วนะแต่คุณอาจจะต้องไปฝึกในเรื่องของการพูดการเจรจาแล้วก็เพิ่มความสุขุมความรอบคอบ ความเป็นตัวแม่ตัวมัมอ่ะเชิดเชิดนิดอีกนิดนึงนะบอกเลยโอกาสที่ดีของคุณกำลังจะเข้ามาแล้วอ่ะ มันเป็นโอกาสที่เรียกว่ามันใหญ่ขึ้นด้วยนะมาดูซิ Look at your tails ตรงนี้นะ ให้ดูว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย ประสบการณ์ที่คุณสั่งสมมาในอดีต มองกลับไปที่หางก็คือมองกลับไปสิ่งที่เราทำไว้แล้วเนี่ย มันกำลังส่งผลที่ดีกับเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นได้ว่าเป็นเจ้านายเก่า ขอให้ได้งานดีๆ Love yourself just as you are เพราะฉะนั้นตรงนี้นะ ถ้าใครไม่มั่นใจ จงมั่นใจซะว่า คุณก็เป็นหนึ่งในโลก คุณเป็นหนึ่งเหมือนกัน ยืนหนึ่ง เพราะฉะนั้นรักตัวตนของคุณในแบบที่คุณเป็น ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเลย เป็นตัวเอง Beware of the dark side เป็นไง ตรงนี้นะ บอกนะ คนกองนี้จริงๆดูเป็นคนมั่นใจนะ แต่ในใจไม่มั่นใจเลย แล้วไพ่ถึงออกมาบอกว่า เฮ้ย คุณมีประสบการณ์ที่มากมายเพียงพอแล้ว แล้วจงรักตัวเอง เคารพตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเป็น อย่าไปกลัวในสิ่งที่มันมาหลอกหลอนในใจคุณน่ะ ว่าคุณทำไม่ได้ คุณไม่ดี คุณไม่เก่ง คุณไม่อะไร ลืมมันไปซะ แล้วกลับมารักตัวเอง เคารพตัวเอง ในแบบที่คุณเป็น ไม่ต้องไปมองใครค่ะ มองตัวเอง ขอให้โชคดีนะคะ กองบี